โอเคนะครับก็ห่างหายกันไปนาน ไม่นานหรอกแค่ สองสาม วันกับการที่ผมไม่ได้ลง มายคราฟเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะพอดีไม่ค่อยว่างแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ไปดูกันเลยคลิปนี้จะมีอะไรน่าดูบ้าง ก็หลายๆคนนะครับอยากเล่นกับผมก็ผมขออธิบายให้เคลียร์ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่าผมน่ะมีแต่เน็ตโลก็คือผมใช้ วี พี เอ็น นะครับก็ พอดีผมไม่เติมเน็ตตัวเองอ่ะเออแค่นั้นแหละคำตอบง่ายๆก็มันไม่สามารถเล่นกับคนอื่นได้นะก็ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับตามจริงผมก็เติมได้แหละแต่ผมไม่เติม <laughs> อย่าว่าผมนะ นี่ก็คือเจ้าม้าสีชมพูที่ผม ได้ทำการโพสต์ไปนั่นไงน่ารักไหมล่ะ น่าจับเลี้ยงได้ ผมว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะน่าจะจับ ไปนานแล้วแหละ เออผมมีเชือกอยู่ เอองั้นเดี๋ยวเราจับเขามา ขึงไว้ก่อนก็ เขาไม่หายไปไหนหรอกว่าเดี๋ยวก็รีสปาไปเองอะ โอเคครับก็จะเห็นได้ว่ามีฟาร์มข้าวมาแล้วก็จะมีเสียงรบกวนนะครับขอโทษด้วยอ้าวยังไม่สุกเหรอ อ้าว ดู texture ไม่ออก ชิบหาย อาหารเรายิ่งขาดแคลนอยู่ตอนนี้ เอ่อสิ่งที่เราจะทำในวันนี้เนี่ยเหรอ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวผมจะเดินไปฟาร์มไม้แล้วก็จะมาสร้างบ้านหลังแรกของเรากันนะครับผม ก่อนอื่น โอเคเดี๋ยวเรามาปูพื้นตรงนี้เพิ่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับพอดีเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ หรือเปล่าวะ ช่างเถอะ ตรงนี้ผมไม่ได้ขุดนะ ก็อาจจะสังเกตได้จากเสียงในคลิปของผมนะว่าผมเสียงเปลี่ยนไปหรือเปล่าพอดีผมเป็นไข้อะนะครับผม เอ่อทำไมวางผิดวะเนี่ย โอ้ดอกไม้ ทุกบอกเลย ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วก็ปลูกเลย มาเดี๋ยวผมจะไปไล่ฟาร์มไม้นะครับไม้ที่ผมจะใช้นั่นก็คือ นี่มันโตมาอีกแล้วเราไม่รู้นะเราจะไม่ตัดนู่นป่าฝั่งนู้นเห็นไหม เรามีขวานแล้ว แล้วเราวิ่งไปดูด้วยเผื่อ หวังว่ากลับมาเจ้าม้านี่มันคงจะยังไม่หายตัวไปนะครับผมว่า ขี้เกียจพูดเพราะแล้วอะ พูดคำหยาบเหมือนเดิมได้ไหม ก็ผมมีคำถามนะถ้าใครดูถึงตรงนี้นะ พวกคุณรู้ไหมว่าสีประจำช่องผมเนี่ยคือสีอะไร ลองเดาให้ถูกสิ เฮ้ยแตงโมเอ้าไม่ใช่ป่า เอ้าก็ยังเป็น ป่าจังเกิลอยู่เหรอวะแต่แตงโมเยอะดีว่ะ เก็บเก็บไปเถอะเผื่อเราเอาค้าขายกับชาวบ้าน ผมไม่รู้นะว่าผมจะเล่นถึงตอนนั้นไหม แต่แตงโมได้เยอะดี โอเคนะ ผมจะนี่น่าจะเป็นคลิปแรกสองคลิปไม่สิ เอ่อ ซีรีส์สองซีรีส์มั้งที่ผมเนี่ยสร้างบ้านนะนะ พอดีบ้านสำหรับผมก็จะเป็นแค่เตียง โต๊ะครับ กล่องเก็บของสองกล่อง แล้วก็ แค่นั้นแหละ ก็แค่สามอย่างนั้นนะครับ ก็เตียงกับโต๊ะครับ กล่อง ก็ครบสามอย่างสี่อย่างแล้วนะ พอดีไม่ชอบสร้างบ้านเนี่ยนะ สร้างบ้านไม่สวย ไม่ใช่สายสร้าง ผมน่าจะเป็นสายสปีดรันมั่ง ไม่รู้แหละ ผมเล่นเรื่อยๆ มั้งนะ เออเรายังไม่เจอถ้ำเลยไม่ใช่เหรอ เอ้ยหมู วันนี้น้องหมู หมูตัวสีดำ หมูคุราบุตะ เออเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ขุด เอาเป็นว่าเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีก ตัดไม้กันต่อเลยนะ ผมก็เอาไว้สร้างบ้านน่ะเนาะ จะพอไหมเนี่ย เอ้ย ทะเลทรายเหรอ เฮ้ย ขอสำรวจหน่อยซิ ทะเลทรายจริงอ่ะ ถ้า ถ้าทะเลทรายจริงนี่คือเราติด ติดอยู่กี่ไบโอมวะ เอ๊ะ หมู่บ้านป่ะ ไม่ใช่นี่ ติดอยู่สองไบโอม สามไบโอม ทะเลทรายนี่วัว มีถ้ำไหมนี่ ถ้ามีถ้ำเนอะ น่าจะดีเลย เออ ขอดูหน่อยสิ ก็ น่าจะเททะเลทรายจริงๆอ่ะ หมู่บ้านคงยังไม่มีหรอกมั้ง มา เดี๋ยวไปตัดไม้กันต่อเลยกันนะ ขอเยอะกว่านี้ แค่นี้มันยังไม่พอกับการสร้างบ้านของเรา ผมจะพยายามสร้างให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เออ ตัดไปเลย เอ่อ ใช้แค่ไม้โอ๊กเหรอ อยากได้ไม้ขาวอ่ะ แต่แถวนี้ไม่มีไม้ขาว ในกล่องมีไม้ขาว แต่มันโตช้านะครับ ก็ใช้ไม้จังเกิลแทนก็แล้วกัน เอ่อ ไม้บ้านที่ผมจะสร้างก็น่าจะเป็น ไม่สวยหรอก เชื่อผม ผมไม่สร้างบ้านสวยให้หรอก ตัดไม้อีกสักนิดนึงนะ เอาไว้เผื่อไปใช้ทำอย่างอื่นด้วย อย่าต้นใหญ่ ไม่ใช่ต้นใหญ่ เออ อันนี้ถ้ำน้ำใช่ไหมเนี่ย เออ ใช่น้ำ เหมือนจะใกล้จะมืดแล้วหรือเปล่า โอ้ ย มันใกล้จะมืดแล้วนะครับตอนนี้ ก็ใครอยากได้ add-on ภาษาไทย resource pack ภาษาไทยผมก็ทำการทำคลิปแจกแล้วก็สอนลงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ เลื่อนดูในช่องได้เลยไม่ก็กด จิ้มลิงก์ ไม่ไม่ต้องจิ้มหรอกก็เลื่อนดูเอง ผมขี้เกียจนะ อุ้ยน้องไก่ ไก่ มารีบไปนอนกันดีกว่าเหมือนม้าฉีสีชมพูจะหายไปแล้วนะครับตอนนี้ นอนครับ มาเดี๋ยวเราคงต้องเริ่มโครงการการสร้างบ้านของเราซะแล้ว มาเดี๋ยวเอาเนื้อเผาไปเลยแล้วกันนะครับทำแคมป์ไฟแล้วกันจะได้ไม่ต้องเปลืองถ่าน นี่แคมป์ไฟ แล้วก็ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วค่อยไว้วางหน้าบ้าน ห้องเราอย่ามี creeper มันระเบิดหลัง โอเค เออผมจะสร้างตรง นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็บ้าน อืม เดี๋ยวต้องเอาดินมาถมตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็นน้ำใช่ไหมใช่ตรงนี้เป็นน้ำไอ้ดินในตัวมีอยู่ อุดไปเลยแล้วกันนะไม่ต้องถมหมดดินน่าจะไม่พอ โอเค ถมไปเลย ผมคิดถูกที่มาสร้างฝั่งนี้อ้าวดินหมดแล้วงั้นก็ขอยืมหน่อยแล้วกัน กี่ก้อนเนี่ย โอ้ต้นมีมีต้นกระบองเพชรขึ้นด้วย เออดินอยู่ไหนอ่ะอ้าวอยู่นี่ตั้งสี่สิบห้าก้อนอะโถ คิดว่าเหลือแค่นิดเดียวเอง ไป ทุบไปด้วยเผื่อ เมล็ดข้าว เอามาปลูกให้หมดนะครับ วิน้องหมูโอ่ง หมู เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็แค่หมูตัวน้อยๆที่เป็นลม แดดอะนะ เอ้า มันอันไหนวะมันโตเนี่ย งั้นผมจะรอให้มันโตสุดๆและไม่เปลี่ยนพื้นที่เล็กกันนะเฮ้ยตัวอะไร อ้อไก่คุราบุตะ มาไม้แค่ชุดหนึ่งกับ ยี่สิบพอแหละมาเดี๋ยวเริ่มตั้งถิ่นฐานได้แล้วกันนะเอา สักหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม ตรงนี้แล้วกันเอ้าผิดที่ ก็ผมอาจจะสร้างมั่วๆซั่วๆหน่อยนะครับแต่ก็รับรองว่าเป็นบ้านแน่นอน อืมแล้วก็ หนึ่งสองสาม เอาสักสามเสาแล้วกัน ไม่ต้องเยอะเปลืองไม้ สงสัยไม้ผมประมาณจะไม่พอซะด้วย เอ่ออี นิดนึง เออหนึ่งสองสาม สร้างเป็นบ้านชาวนาแม่งเลย ตรงนี้ก็ มันต้องมันต้องสามเสาเปล่าวะ เออสามเสาเสร็จแล้วก็ อืม อืม เออผมขอนึกแบบบ้านสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ สงสัยต้องยื่นมาอีก หนึ่งสามหนึ่งสองสาม ก็นี่ อันเนี้ยหมดไปแล้วยี่สิบ หนึ่งสองสาม โอเคเสร็จแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกเสาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ เรียบร้อย ใช่ไหมเออเออใช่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 ต้องเอาฝั่งนี้ขึ้นมาอีก เรียบร้อย นี่นะเสาบ้านของเรา ก็ก่อนอื่นก็ตอนนี้เราก็คงต้อง โอ้โหเปลืองไม้จัดๆเลยสร้างบ้าน นี่แหละผมไม่ค่อยอยากจะสร้างบ้านเท่าไหร่แต่ก็ ถือว่าเป็นบารมีและการตกแต่ง คลิปนี้ไม่ได้ สร้างบ้านมาเนิ่นนานแต่ก่อนเป็นสายสร้างตอนนี้เป็น ไม่ได้สร้างหาอะไรแล้ว เอาหลังคาแบบไหนดีบันไดดีไหม บันไดมันสร้างมันเปลืองไม้อะ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ โคตรเปลืองไม้ ก็อันนี้ปรับ ทำเป็นแบบนี้เลยกันนะ เออไปครบสามละหนึ่งสอง คลิปนี้จะเสร็จไหมเนี่ยสร้างบ้านผมเนี่ย กูล่อสามมาเลยเลยวะ โอ้โห ไปแล้วชีวิตกูจบแล้วไม้หมดแน่ สงสัยคงต้องไปตัดเพิ่ม แน่ๆดูดูจากทรงแล้วไม่น่าพอ แม่งเอ้ย ไม่น่าสร้างใหญ่กูเลยกูน่าแค่บ้านสี่เหลี่ยมโง่ๆก็พอแล้ว โอเคป่ะ บ่นมากไม่ได้ในเมื่อตัดสินใจจะสร้างแล้วไป ก็เดี๋ยว วางไปเลยเอ๊ะมัน มันเจ้าเสาเสาไม้ไหมวะ ถ้าเสาไม้มันก็ปาไปเยอะเลยนี่หว่าเปลืองต้นทุนแบบโคตรๆเลย อืมเปลืองต้นทุนแบบจัดจัด เออเอาไงดี มันเปลืองอ่ะผมเปลืองมาก เอ้ยเดี๋ยวกูตั้ง กูสร้างถูกไหมเนี่ย อืม อืม เอ่มสร้างถูกไหมวะ มัน เออผมนึกสภาพบ้านไม่ออกเลยอะ เชี่ย เดี๋ยวมาใหม่แป๊บหนึ่ง โละตรงนี้ทิ้งไปด้วย